หมุนหมุนนิดนึง เออ รถนี่มันจะหมุนนิดนิดหน่อย แอน อ่าลองลองยกขึ้นคว่ำหงายหน่อย เออ นะขับอัดไว้เลย อ่าพอพอ ลง ลงแล้วเดี๋ยว คว่ำหงายแล้วก็เข้าออก เออ อ่า side shift อืม อ่ะโอเคพอ